กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ เมื่อนี้ พ้อกันตอนดึกๆเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆเนาะค่ะ อ่า เมื่อนี้แอดกา มีสูตรของเก่าๆมานำเสนอคือเก่าเนาะค่ะ ก็ซึ่ง เอฟ ซี คุณพ่อน่ะค่ะ เป็นประมาณคุณพ่อคุณแม่เนาะ เพิ่นว่าแอดเอ้ย เฮ็ดสูตรบวกสาม ให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นจำบ่ได้บัดนี้แอดก็เลย สิเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอีกก่อน ก็คือ เตือนความทรงจำจักหน่อยเนาะ เพราะว่าผู้เฒ่าคือว่าน่ะเนาะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นค่อย จำหยังบ่ค่อยได้เห็นไหมค่ะ เนาะ อ่าสูตรบวกสามค่ะ ยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะเนาะก็ยังใส่ได้อยู่คือเก่าเนาะ อ่ะแอดก็จะ เฮ็ดให้เบิ่ง จากวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกหกเนาะ เอาอันเก่ามาเล่าใหม่ก็ว่าได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ เริ่มจาก วันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ สูตรบวกสาม สูตร บวก สามค่ะ วันที่หนึ่งตุลา <coughs> หนึ่ง ตก หกหกเนาะ ซึ่งเลขก็ออก เจ็ดสองเจ็ดค่ะ เจ็ดสอง เจ็ด สองศูนย์สองค่ะฮะ <coughs> ผู้ใดเข้ามาใหม่ผู้ใดบ่ทันได้เคยเบิ่งบ่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปพร้อมๆแอดเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่าซึ่ง อ่าสูตรบวกสามนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ เอาหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะค่ะ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง มาตั้งคือเก่าเนาะค่ะ ก็ซึ่ง หลักหน่วยนี่ก็คือสอง สองบวกสามค่ะ บวกสามเท่ากับ ห้าค่ะ พอเราได้ห้าจั่งสี่แล้วเราก็มานับต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ห้า หก เจ็ดค่ะ ห้าหกเจ็ดจังได้ก็มาแน่นอนเนาะค่ะในนี่ ในสามตัวนี่ บ่มาบนก็มาล่าง ซึ่งงวดนั่นน่ะ ออกหกหกเด้อค่ะ ออกกะเขาคือเก่าอยู่แต่ว่าหันไปเขาล่างเด้อค่ะ บัดนี้เอาเฮามาก็จะมาเบิ่งงวดต่อไปเลยค่ะ ว่าเลขเลขในนี่เขาเลขหกเด้อค่ะ งวดต่อมานี่ แอดกำลังตัดสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ วันที่สิบหกตุลาค่ะ สิบหก ตค หกหกค่ะ ก็คือเลขงวดที่ผ่านมาตะกี้เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาวังหัน เลขก็ออกเก้า เก้า สาม หนึ่งค่ะ เก้าสามหนึ่ง สี่ สี่ หกค่ะ มันนี้เฮาก็ได้หลักหน่วยนี่ก็คือเลขหกค่ะ เลขหกมาตั้งตรงนี้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ที่เพิ่นว่าเพิ่นลืมสูตรนั่นไหมค่ะ เบิ่งโลดค่ะ งวดนี้ แอดสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันมีตัวใดแน่งวดสิมานี่เนาะค่ะ เอาตั้งเลขหกแล้วเราก็มาบวกด้วยเลขสามค่ะ หกบวกสามได้เก้าเท่ากับเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม เก้า ศูนย์ค่ะ หนึ่งเด้อค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งงวดสิมานี่ เลขติดก็คือเลขตั้งหลักนี่เนาะค่ะ ก็มีเก้าศูนย์หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ งวดสิมานี่ละงวดสิมาเฮ้านี่วันที่หนึ่ง หนึ่งพย หกหกค่ะนะเฮาก็ไปลุ้นกันโลด ติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่งนี่ หาตัวใดเด็ดเด็ดตัวใดเฮาชอบนี่ล่ะ เอามาใส่เลยค่ะ ยังสูตรนี่นี่ ยังบ่ทันได้หลุดเด้อค่ะ แอดกะนับบ่ควยพุ่นละนับบ่คู่พุ่นละว่าจักงวดแล้วเนาะ ตามที่เฮ็ดมานี่บ่หลุดจักเที่ย มีงวดนี่ล่ะ ที่เด่นกว่าหมู่ตามสูตรที่เคยเฮ็ดมาเนาะค่ะ สูตรนี่ล่ะ เก่งที่สุดแล้ว แม่นมากๆ ก็คือมันตั้งมีตั้งสามตัวเนาะค่ะ มีตั้งว่าสามตัว นี่หลุดยากที่สุด ซึ่งงวดว่างหันก็ออก เข้าไปที่สี่หกนี่เด้อค่ะ ติดหกเข่าคือเก่า งวดที่ถึงก็ เด่นเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกมาตัว อันนี้ แอดสีเน้นให้เด้อค่ะภายในสามตัวนี่ ตัวไหนสวยที่สุดเนาะ ตัวใดสวยที่สุด แอดมักตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ หมดสิมานี่ก็ล่องเบิงล่องเรียนเบิง ลองเอาไปเสี่ยงเบิงมันจะเป็นจังใดศูนย์นี่เนาะ ศูนย์ไปคู่กับอะไร ก็อยู่ใน เลขมักเลขชอบของแต่ละคนเนาะ แต่แอดแอดฟันเลยงวดสิมานี่ มีศูนย์ค่ะ วิ่งได้เลยศูนย์นี่ เสี้ยนหน่อยเด้อค่ะจัดให้ตัวนี้ มาได้ศูนย์ กับหนึ่งเด่น ศูนย์มามาหนึ่งกับสิมามันสิแย่งกันมาภายในสองตัวนี่แหละค่ะ ของสูตรนี้เนาะ สูตรบวกสามคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นกะ คือสิได้เบิ่งอยู่ดอกเนาะที่เพิ่นถามเขามาแอดกะจัดให้เป็นลิขที่เรียบร้อยแล้ว ของงวดสิมานี่ค่ะ มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง เอาคร่าวๆซ้ำนี่กับพ่อละ แล้วก็อีกประมาณสองมือเด้อค่ะ เลขวิ่งของ เลขลับหลังกองนะไหมคะเลข วิ่งตัวเดียวแล้วก็จับคู่ เพิ่นว่าอีกประมาณสองมือเพิ่นจะปล่อยให้เนาะค่ะ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็รอเด้อค่ะรอถ้าเบิง รอติดตามไว้ เลขหลังกองเพิ่นนี่ ยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะหลายงวดแล้ว จับคู่กะถืกบางเที่ยกะตัวเน้นเพิ่นนี่ออกตัวกลับก็มีเนาะค่ะ ออก ก็มีงวดเดียวละออกตัวกลับเนาะ ซึ่ง เลขก็ออกหนึ่งสองเพิ่นให้มาสองหนึ่งค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สิพินิจพิจารณาเอาเองเพิ่นจับคู่มาให้แล้วนะ เนาะเอาล่อส้มกันเนาะค่ะ อีกประมาณสองวัน แอดสิลงคลิปให้เบิง เลขลับหลังกอง สายกทมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ จะมีเลข ตัวเน้นของเซียนน้อยพารวยพร้อมมืออื่นเนาะ กะเลขของเซียนน้อยพารวยกะ ใส่ได้อยู่หลักหน่วยเพิ่นเน้นไปทางหลักหน่วย งวดวังหันหลักหน่วยเพิ่นกับเขาเลขวิ่งเพิ่นกับเขาเด้อพี่น้องค่ะ ของเซียนน้อยเองนี่ละ วิ่งหกวิ่งหนึ่งวังหันหกกับเขาเต็มเต็ม หลักหน่วยกับมาพร้อม มืออื่น แอดสิปล่อยตัวเน้นให้สิฟันให้ ว่า สิเอาสิถืกตัวใดเนาะค่ะเนาะสิถืกอกถืกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ มื้ออื่นก็รอรอชมกันค่ะ ของเซียนน้อยพารวยเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปคลิปนี้ก็พอสมควรแล้ว ดึกแล้วก็ว่าได้เนาะค่ะ อันนี้ก็ ซึ่งคลิปนี้ก็มาส่ง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขานอน เอาไปพิจารณาเบิงแล้วก็เอาไปเสี่ยงเบิงสิฝันดีบ่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ให้มีโชคมีลาภงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกหก นำกันเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภนำกัน ได้ถือเงินก้อนใหญ่ๆโตๆงวดสิมานี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ